ไม่ค่ะคุณแม่จะมีเอกสารมาให้ตำรวจแล้วก็ นัด
ไม่
อะไรนะ เจ้าพนักงานที่จะมาเยียวยาให้เรานัดมาที่นี่ของกระทรวงยุติธรรม
หน่อยได้ไหมโอเคขอบคุณ
ก็นัดมาที่นี่ที่โรงพักนี้เลยเผื่อว่า เจ้าหน้าที่จะได้ฟังด้วย
แม่กติกได้โทรคุยยังฮะ
ใครนะคะ
กติกได้โทรคุยไหม
ยังค่ะ
เขาบอกว่าโทรคุยกับแม่แล้ว
ยัง
แล้วตอนที่เขาแถลงข่าว
ไม่ได้ดู
บ้างไหม
คุณแม่ไม่ได้มีเวลาดูอะไรเลยนะมัวแต่รับโทรศัพท์นักข่าวนี่แหละ
เขาบอกว่าที่สาเหตุที่ไม่ได้โทรหาคุณแม่บอกว่าเพราะว่าไม่สนิทกับคุณแม่
ไม่สนิทได้ยังไง
ไม่เป็นไรหนู
เป็นไปไม่ได้จ้างลูกคุณแม่ไปหากินเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งแต่คุณพ่อ
เดี๋ยวขอพูดก่อนว่า มันมีข่าวออกไปว่าคุณแม่พูดแรงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามหน่อยว่าคุณแม่พูดอะไรแรงๆไหม แรงไหมคะ
คุณแม่ก็
ถ้าแรงก็จะไม่พูดไงถ้าแรงก็จะไม่พูด
แม่ก็เป็นคุณแม่เนาะเสียลูกไปทั้ง
คุณแม่ไม่ได้พูดคำหยาบ นะคะพูดจากความรู้สึกจริงๆว่าเราเสียลูกเราอยากรู้ว่ากติกทำไมไม่ติดต่อเรา เนี่ยคือประเด็น
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่สนิท
ไม่เกี่ยว
สนิทกับแม่เลย
ทำไมจะไม่สนิท
คนเดียว
ทำไมจะไม่สนิทล่ะก็หากินอยู่ด้วยกันนี่แหละ
แล้วก็บอกว่าไม่โทรหาคุณแม่เพราะคุณแม่ดำน้ำไม่ได้เลยไม่โทรหาแล้วมาก็ช่วยอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ามันใช่เหตุผลเหรอ คุณแม่ต้องไปดำน้ำเหรอ ฮะใช่เหตุผลเหรอคุณแม่ดำน้ำไม่ได้นี่ตลกมากเลยนะ
ปกติแล้วคุณแม่กับกติกที่คุยกันบ่อยไหม
คุยค่ะคุยเวลามีงานเนี่ยมีงานที่ทำด้วยกันเนี่ยเราก็ไปด้วยกันคุณแม่ก็ยังแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาเลยบางงานน่ะ
บอกว่าไม่กล้าโทรกวนคุณแม่
คุยค่ะ
ก็เจอกันตลอดเลย
ก็ไม่มีละเว้นละค่ะก็ได้เจอเวลาน้องมีงานเพราะว่าน้องโมก็มีงานเยอะแล้วก็บางทีก็มีคุณแม่พ่วงไปด้วยไปออกรายการแซ่บรายการอะไรที่จะต้องคุณแม่จะต้องพูดด้วยโชว์ด้วยอะไรเงี้ย
ครั้งล่าสุดที่เจอกันประมาณ เมื่อไหร่ครับพอจะจำได้
ครั้งล่าสุดเหรอคะน่าจะสัก2 เดือน
2 เดือนที่แล้ว
2 เดือน
แต่ทุกครั้งที่เจอกันก็มีการพูดคุยกันปกติใช่ไหม
ค่ะคือคุณแม่สงสัยทำไมถึงถามถึงประเด็นของกติกเยอะจังเลย
เมื่อกี้เขาแถลงข่าวค่ะคุณแม่แล้ว
ว่าคุณแม่ไม่ได้ฟัง
เขาบอกอยากรู้อะไรให้ถามคุณแม่
แถลงว่ายังไง
เขาบอกโทรคุยกับคุณแม่แล้วไม่สนิทกับคุณแม่เลยไม่ได้โทรหาในวันเกิดเหตุ
แล้วยังไงคะ
คุณแม่ครับเมื่อวานนี้ที่ไปคุยกันที่นิติเวชเขาบอกว่าเพิ่งไปคุยกับแม่ได้คุย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอด้วยซ้ำไป ไม่เจอกติกเลย
แล้วเขาพูดไม่พูดโกหก
เขาพูดโกหกทั้งหมดคุณแม่ยังไม่เห็นกติกอยู่ตรงไหน เราคุยกันนะประชุมเรื่องงานน้องโมเนี่ยนะคะในห้องประชุมห้องหนึ่งนะคะแล้วก็มีเพื่อน กติกเพื่อนน้องโมอะไรอยู่กันเต็มเข้าไปดูศพก็เข้าไปดูด้วยกันลุมดูกันแต่ไม่มีกติกนะ กติกควรจะไปดู
ถ้าคุณแม่ขึ้นไปเขาบอกคุณแม่อาจจะเจอได้เขาอยู่ที่ไหน เห็นบอกว่ายังไม่กลับ
ก็ช่างเขาคุณแม่ไม่เกี่ยวแล้ว คือ มันจบไปแล้วค่ะคดีสองคนผู้ชายสองคนนี้มันจบค่ะแต่เรื่องกติกนี่เดี๋ยวให้ตำรวจว่ากันเพราะว่าตำรวจก็สงสัยอยู่เหมือนกันมันมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นที่คุณแม่ยังพูดไม่ได้ นะคะ
คุณแม่อยากคุยอะไรกับคุณกติกไหมคะตอนนี้
ไม่อยากคือ ถ้าไปนึกถึงเรื่องที่มันเป็นความจริงที่เขาทำเนี่ยนะคะเขาทำร้ายน้องโมจริงๆทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย เขาไม่ได้มีความจริงใจกับลูกเรา แต่คุณแม่ยังพูดลึกๆไม่ได้นะคะขอให้เป็นเรื่องของตำรวจ
ที่ว่าทำร้ายร่างกายนี่คือวันที่เกิดเหตุหรือว่าก่อนหน้านี้
ในเรือ
เขายืนยันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะจริงๆคุณแม่ตรงนี้เชื่อไหมคะ
ไม่เชื่อค่ะ
ณตอนนี้เขาออกมาพูดก็ยังไม่เชื่อใช่ไหมคะ
เขาก็ยังพูดอยู่
ใช่ค่ะเขายืนยัน
มันปัสสาวะไม่ได้หรอกค่ะชุดน้องโมมันแคบมันรัด
ค่ะ
เขาบอกว่าใช้มือแหวกได้เลย
โอ้ไม่จริงค่ะมันไม่ใช่ คนเราเนี่ยนะคะถ้าอยากจะพ้นผิด ควรจะพูดความจริงนะ ให้มันหนักเป็นเบานะคะได้แต่นี่ยังโกหกอยู่เลย ถูกไหมยังโกหกอยู่โกหกนักข่าวทั้งประเทศเนี่ยมันไม่รอดหรอก คุณไม่รอดหรอก เดี๋ยวคุณก็โดนโจมตี
คุณปอกับคุณแซนนี่เป็นเพื่อนของคุณแตงโมเลยไหมคะ คุณปอกับคุณแซนนี่เป็นเพื่อนของคุณ
ปอกับคุณอะไรนะ
คุณปอกับแซนนะคะ แซน
แม่ไม่รู้จักไม่รู้จักสักคนหนึ่ง ไม่รู้จัก
แต่เขายืนยันว่ารู้จักกันมานานแล้วคุณแม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักสัก
คุยอะไรกับคุณกติกไหมคะตอนนี้
ไม่อยากคือ ถ้าไปนึกถึงเรื่องที่มันเป็นความจริงที่เขาทำเนี่ยนะคะเขาทำร้ายน้องโมจริงๆทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย เขาไม่ได้มีความจริงใจกับลูกเรา แต่คุณแม่ยังพูดลึกๆไม่ได้นะคะขอให้เป็นเรื่องของตำรวจ
ที่ว่าทำร้ายร่างกายนี่คือวันที่เกิดเหตุหรือว่าก่อนหน้านี้
ในเรือ
เขายืนยันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะจริงๆคุณแม่ตรงนี้เชื่อไหมคะ
ไม่เชื่อค่ะ
ณตอนนี้เขาออกมาพูดก็ยังไม่เชื่อใช่ไหมคะ
เขาก็ยังพูดอยู่
ใช่ค่ะเขายืนยัน
มันปัสสาวะไม่ได้หรอกค่ะชุดน้องโมมันแคบมันรัด
ค่ะ
เขาบอกว่าใช้มือแหวกได้เลย
โอ้ไม่จริงค่ะมันไม่ใช่ คนเราเนี่ยนะคะถ้าอยากจะพ้นผิด ควรจะพูดความจริงนะ ให้มันหนักเป็นเบานะคะได้แต่นี่ยังโกหกอยู่เลย ถูกไหมยังโกหกอยู่โกหกนักข่าวทั้งประเทศเนี่ยมันไม่รอดหรอก คุณไม่รอดหรอก เดี๋ยวคุณก็โดนโจมตี
คุณปอกับคุณแซนนี่เป็นเพื่อนของคุณแตงโมเลยไหมคะ คุณปอกับคุณแซนนี่เป็นเพื่อนของคุณ
ปอกับคุณอะไรนะ
คุณปอกับแซนนะคะ แซน
แม่ไม่รู้จักไม่รู้จักสักคนหนึ่ง ไม่รู้จัก
แต่เขายืนยันว่ารู้จักกันมานานแล้วคุณแม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักสักคนเดียวเลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ปกติคุณแม่จะรู้จักเพื่อนของคุณแตงโมเกือบหมดทุกคนไหมคะ
ไม่เพื่อนน้องโมเยอะมากที่เข้าไปอยู่ในบ้านน้องโม เพราะว่ารหัสบ้านน้องโมเนี่ยใครก็เข้าได้ ช่วงที่คุณพ่อเสียเนี่ย น้องโมก็อนุญาตให้เพื่อนเข้าไปปลอบใจไปอยู่เป็นเพื่อน ค่ะก็คือรหัสก็คือใครก็เข้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนน้องโมเยอะมากมีหลายระดับด้วย
ค่ะ ที่คุณแม่เชื่อว่ามีการทำร้ายร่างกายคุณโมเนี่ยเชื่อว่าเป็นคุณกติกคนเดียวหรือว่ามีมากกว่านั้นนะคะ
มากกว่านั้นค่ะ
เป็นผู้หญิงผู้ชายอะคะคุณแม่
ทำร้ายร่างกายและจิตใจ
เป็นผู้หญิงผู้ชายอะคะคุณแม่
อันนี้ต้องถามตำรวจแล้วค่ะ คุณแม่ไม่ทราบต้องให้ตำรวจสอบแล้ว
ทำไมคุณแม่ถึงเชื่อว่ามีการทำร้ายร่างกาย
คือมันมีบุคคลหนึ่งที่เชื่อถือได้เนี่ยนะคะเขา ส่งเอกสารมาให้คุณแม่ดู แต่คุณแม่บอกไม่ได้นะว่าเป็นใคร
ค่ะ
เพื่อนสนิทคุณแม่ที่เรียนหนังสือมาด้วยกันเลย ค่ะเขาส่งมาวันนี้เองแล้วก็คุณแม่ก็ตกใจมากเลย แล้วก็เนี่ยจะมาให้ตำรวจดูนี่แหละ ว่ามันคืออะไรมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะตำรวจบางทีไม่รู้ลึกๆนะแล้วตำรวจก็ไม่ได้ดูข่าว ไอ้พวก Facebook พวกอะไรเนี่ยตำรวจไม่ได้มีเวลาดูหรอก ถูกไหมคะ พวกเรายังไม่มีเวลาดูเลย
เอกสารที่ว่าเป็นเอกสารอะไรอะคะ
เขาก็ตอบเขาเขียนมาในไลน์
คุณแม่คะที่คุณกติกบอกว่าเขาไปชอบทานข้าวถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแม่ปักใจเชื่อตอนหน้าก็คือ
เขาไปทานข้าวกันใช่เขานัดไปเขาบอกแตงโมว่าไปทานข้าวไปทานข้าวกัน
แต่พอไปเรือบนแล้วจะเป็นอีกเรื่องนึง
แต่หลังจากทานข้าวแล้วเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณแม่ได้รับเอกสาร วันนี้ด้วยใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคุณแม่
มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ในเอกสารที่เป็นข้อความหรือเป็นรูปภาพหรือเป็นอะไรอะ
เป็นข้อความค่ะเป็นข้อความ ที่เชื่อถือได้
แสดงว่าเจ้าตัวเขาคุณกติกบอกกับสื่อบอกกับทุกคนว่า ชวนแตงโมไปทานข้าวนั่งเรือเล่นแต่พอขึ้นไปบนเรือแล้วมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้น้องโมเนี่ยคือ ไม่พอใจแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณแม่
ก็ทำให้น้องโมไม่พอใจนะคะแล้วก็ มีปัญหากันในเรือนั่นแหละ
แล้วน้องโม
ขัดแย้งกันในเรือนั่น
น้องโมถึงบอกไหมคะว่าคือถึงขนาดว่าน้องโมจะขอกลับไม่ไปต่อแล้วอะไร
ไม่ค่ะ ข้อความตรงนี้ไม่มีแต่ว่าน้องโมไม่พอใจแล้วก็ไปนั่งหน้าบึ้งอยู่ริมเรือ แล้วก็มันก็ทีนี้ ข่าวหลังจากนี้เนี่ยเขาไม่พูดละว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มันมี เกิดการแบบ จะเรียกว่ามีปัญหากันก็ได้นะในเรือ
ตึงเครียด
ตึงเครียดไม่ยินยอมไม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ว่าคุณชวนเธอชวนฉันมากินข้าวไม่ได้ชวนให้มาอย่างอื่นนอกเหนือจากกินข้าวมานั่งเรือเล่น
ใช่ใช่นั่นแหละประมาณนั้นแหละค่ะ
ไม่ตรงกับจุดประสงค์ที่บอก
ใช่ใช่ใช่คือถ้ารู้อย่างนี้น้องโมไม่มาแน่นอน
ค่ะ
มาทำไมถูกไหมคะมากินข้าวกินที่ไหนก็ได้ที่มาลงเรือแล้วเรือมันก็เป็นเรือที่ไม่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ซึ่งก็จะให้ตำรวจตรวจสอบในประเด็นนี้เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ คืออย่างนี้นะคะ คือถ้า
ไม่มาตลอด เป็นข้อความที่มีการพูดกันบนเรือหรือว่าเป็นข้อความที่มีคนเล่ามาให้ฟังแล้วคนที่
เป็นข้อความที่พูดกันบนเรือที่มีเหตุเกิดขึ้นบนเรือ
โอเคครับคุณแม่เดี๋ยวให้การ
คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่งในผู้ชายนะคะแล้วเขารู้เรื่อง เขาก็เลยปรารถนาดีส่งมาให้เพื่อนคุณแม่ แล้วเพื่อนคุณแม่ก็ส่งมา เป็นอย่างนั้น
แสดงว่ามีคนบนนั้นให้การตรง
หนึ่งในเรือใช่ไหมครับเป็นหนึ่งคนในเรือนั้น
ไม่ใช่หนึ่งในเรือค่ะเป็นเพื่อนเป็นแค่เพื่อน
เพื่อนที่รับรู้เหตุการณ์บนเรือที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่คือเขาเล่าให้ฟังเขาเล่าให้ผู้ชายคนนี้ฟัง แล้วผู้ชายคนนี้ก็ส่งให้เพื่อนคุณแม่เพื่อนคุณแม่ก็ส่งให้คุณแม่ว่า คุณแม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรลึกๆเดี๋ยวจะส่งให้ฟังให้ดู เขาส่งมานี่เราก็แบบ
เขาเล่าให้ฟังคือเขาคือ1 ใน 5ของคนบนเรือ
ไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่ในเรือค่ะ
คนที่ส่งมา
ไม่
แต่ว่าคนที่ส่งมาให้เนี่ยคนที่มาเล่าให้คนที่ส่งให้ฟังคือคนที่อยู่บนเรือ
ผู้หญิง ไม่มีใครอยู่บนเรือ มันเป็นเรื่องของในเรือที่เกิดขึ้น เรื่องมันเกิดขึ้นในเรือ
เรื่องมันเกิดขึ้นในเรือแล้วเพื่อนของคุณแม่คนนั้นก็ได้แชทอันนี้มาเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ จากคนในเรือนั่นแหละ
เป็นว่าแชทหลุด
เป็นแชท
ที่คุยกัน